ศาลพ่อปู่ศรีสุทโธที่วัดหนองมโนรมครับผม นี่ครับพ่อปู่ศรีสุทโธครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับถ้ามาสักการะอยู่นี่ใช้ธูปสิบหกดอกนะครับผม นี่ครับ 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 นี่ครับด้านรอบข้างครับผม นี่ครับด้านบน บรรยากาศสวยงามครับผม นี่ครับ นี่ครับถึงแล้วครับวัดแล้วถึงวัดหนองมโนรม นี่ครับ นี่ครับผม งานยกช่อฟ้าครับ นี่ครับ อย่างสวยงามครับผม นี่ครับด้านหลังของศาลพ่อปู่ศรีสุทโธครับ นี่ครับบางคนยังไม่รู้ครับว่า วัดหนองมโนรมผมพามาวันนี้ครับ ใครอยากทำบุญก็เชิญนะครับที่วัดหนองมโนรมครับผม นี่ครับ ครับซุ้มวัดครับผม แวบ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มัจจะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา